สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกันอีกแล้วครับทางช่องแก่นกินชมเหมือนเดิมพี่น้อง สวัสดีไปทั้งพี่น้องสปป.ลาวเด้อพี่น้องเด้อและทั้งยุโรปทั้งเวียดนามและอีกหลายๆประเทศ นะครับที่รับชมทางช่องผมอยู่ วันนี้ก็ บ่ายแล้วพี่น้องข้าวง่ายตาเรียกแล้วก็เรียก อันนี้ตับหวานพี่น้องสั่งเข้ามาหิวข้าว ตับหวานหมู อันนี้ส้มตำปลาร้าส้มตำปลาร้า เดี๋ยวก่อนอื่น แก้กระหายก่อนพี่น้อง <coughs> หิวข้าว แก้กระหายแก้กระหายพี่น้อง เอา ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆมาพี่น้องมา เข้าง่ายเข้าง่ายง่ายเลยเข้า สวย เลยมันเลยเที่ยงแล้วพี่น้อง เห็นไหม มาหิวข้าว ยอดเลยพี่น้องวันนี้ซื้อเข้ามา ตับหวานตับหวาน ใช่ได้ ซื้อมาจากชะอำพี่น้อง ไปชะอำมา ผ่าน ตับหวาน แดดก็ร้อนร้อนน้อง น้ำลงลึกมาก หิวข้าวน้องหิวข้าว ไม่พูดปั๊มซ้ำเพลงวันนี้หิวมาก ข้าวหมดพอดีพี่น้อง กินพอดีเลย หิวมาก อร่อยอร่อยโอเคเลย ตับหวานโอเค โอ้รอดตายแล้วพี่น้อง หิวมาก จุกเลย สำหรับวันนี้ก็ ฝากคลิปไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้ช่องแก่นกินชมจากลาก่อนพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ